ปีกแห่งครุฑสู่แดนอมตะณหมู่บ้านอันเงียบสงบเชิงเขาหิมาลัยอาจุน ชายหนุ่มผู้มีดวงตาสีอำพันและใบหน้าคมสัน อาศัยอยู่อย่างสงบสุขกับการทำไร่นาวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังไถนาอยู่กลางทุ่ง เขาได้พบกับชายชราลึกลับ ผู้ซึ่งมอบขนกสีทองอร่ามให้แก่เขาชายชรากล่าวว่าขนกนี้คือขนกแห่งครุฑ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาผู้ที่คู่ควรไปสู่อาณาจักรแห่งเทพ อาจุนรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากขนก เขาตัดสินใจออกเดินทางตามร่องรอยที่ขนกนำทาง โดยไม่รู้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาล และนำพาเขาไปสู่การเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมายที่รออยู่เบื้องหน้า อาจุนเริ่มต้นการเดินทางด้วยความมุ่งมั่น เขามุ่งหน้าสู่ป่าลึกอันเต็มไปอันตราย ระหว่างทางเขาได้พบกับ ลักษมีหญิงสาวผู้มีดวงตากลมโตและรอยยิ้มที่สดใส ลักษมีเป็นนักเดินทางเช่นกัน และมีความรู้เกี่ยวกับตำนานและความเชื่อต่างๆ มากมาย นางอาสาเป็นเพื่อนร่วมทางของอาจุน ช่วยเหลือและให้คำแนะนำแก่เขาในการเดินทางที่แสนยาวไกล ทั้งสองเดินทางผ่านป่าทึบข้ามแม่น้ำเชี่ยวและปีนป่ายภูเขาสูงชัน พวกเขาเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าดุร้าย และหลบหลีกจากภัยอันตรายต่างๆ นานาแต่ด้วยความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พวกเขาสามารถก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ ในระหว่างการเดินทางอาจุนและลักษมีได้พบกับพราหมณ์วาสุเทพ นักบวชผู้มีเมตตาและเปี่ยมด้วยความรู้ พราหมณ์วาสุเทพได้เรื่องราวเกี่ยวกับครุฑพญาปักษีผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็นพาหนะของพระวิษณุท่านเล่าว่าขนนกของครุฑมีพลังศักดิ์สิทธิ์ สามารถนำพาผู้ที่คู่ควรไปสู่อาณาจักรแห่งเทพได้ แต่การเดินทางไปสู่ดินแดนแห่งเทพนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคและอันตราย ผู้ที่ต้องการจะถึงที่นั่นต้องมีความกล้าหาญความเสียสละ และความศรัทธาอย่างแรงกล้า พระหมวสุเทพยังได้มอบมนตราแห่งการคุ้มครองให้แก่อาจุนและลักษมี เพื่อใช้ในการป้องกันตนเองจากภัยอันตรายต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้น อาจุนและลักษมีเดินทางต่อไปตามคำนำของพราหมณ์วาสุเทพ พวกเขามาถึงถ้ำแห่งความมืดมิดสถานที่ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นประตูสู่โลกบาดาล ภายในถ้ำเต็มไปด้วยความมืดมิดและความเงียบสงัด อาจุนและลักษมีต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากในการก้าวเข้าไปในถ้ำระหว่างทาง พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับปีศาจร้ายและสิ่งมีชีวิตน่ากลัวต่างๆ ที่คอยขัดขวางการเดินทางของพวกเขา อาจุนใช้มนตราแห่งการคุ้มครองที่พระวมวาสุเทพมอบให้ในการต่อสู้กับปีศาจเหล่านั้น ส่วนลักษมีใช้ความรู้และไหวพริบของนางในการแก้ปริศนาต่างๆ ที่ขวางทางอยู่ หลังจากที่ผ่านพ้นท่าแห่งความมืดมิดมาได้ อาจุนและลักษมีก็มาถึงทะเลสาบแห่งกระจก ทะเลสาบแห่งนี้มีความพิเศษคือผิวน้ำของมันสามารถสะท้อนภาพอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้อาจุนและลักษมีมองลงไปในทะเลสาบ และได้เห็นภาพเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอดีต รวมถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พวกเขาได้เห็นภาพการต่อสู้ระหว่างเทพและศูนย์การล่มสลายของอาณาจักร และการเกิดใหม่ของโลก อาจุนได้เห็นภาพตัวเองในอนาคต กลายเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ผู้กอบกู้โลกจากความมืดมิด เมื่ออาจุนและลักษมีได้เห็นภาพอนาคตของตนเองแล้ว พวกเขาก็มีความมุ่งมั่นมากขึ้นในการเดินทางต่อไป พวกเขาเดินทางต่อไปจนกระทั่งมาถึงประตูสวรรค์ ประตูแห่งนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก มีทวยเทพคอยเฝ้ารักษาประตูอยู่ อาจุนและลักษมีต้องแสดงความเคารพและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของจิตใจ ก่อนที่จะได้รับอนุญาตให้ผ่านประตูเข้าไปได้ เมื่อพวกเขาผ่านประตูเข้าไปได้ พวกเขาก็ได้พบกับดินแดนอันงดงามราวกับสวงสวรรค์ ในดินแดนแห่งเทพ อาจุนและลักษมีได้พบกับพระอินทร์เทพผู้ปกครองสวรรค์ พระอินทร์ทรงทราบถึงความกล้าหาญและความเสียสละของอาจุนและลักษมี พระองค์จึงประทานพรให้แก่ทั้งสอง อาจุนได้รับพรให้มีพละกำลังและความสามารถในการต่อสู้เหนือมนุษย์ ส่วนลักษมีได้รับพรให้มีความเฉลียวฉลาดและความเมตตา พระอินทร์ยังได้มอบวัชระ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ให้แก่อาจุน เพื่อใช้ในการต่อสู้กับความชั่วร้าย อาจุนและลักษมีใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนแห่งเทพเป็นเวลาหลายปี พวกเขาได้เรียนรู้ความรู้และภูมิปัญญาต่างๆ จากเหล่าทวยเทพ พวกเขาได้ฝึกฝนการต่อสู้และการใช้เวทมนต์ พวกเขากลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งและฉลาดเฉลียวมากยิ่งขึ้น แต่ถึงกระนั้น พวกเขาก็ยังคงคิดถึงโลกมนุษย์ พวกเขาตัดสินใจที่จะกลับไปยังโลกมนุษย์ เพื่อนำความรู้และพลังที่พวกเขาได้รับมาไปช่วยเหลือผู้คน เมื่ออาจุนและลักษมีกลับมายังโลกมนุษย์ พวกเขาพบว่าโลกได้เปลี่ยนแปลงไปมาก เกิดสงครามและความขัดแย้งขึ้นมากมาย ผู้คนทุกข์ทรมานจากความยากจนและความอยุติธรรม อาจุนและลักษมีตัดสินใจที่จะใช้พลังและความรู้ที่พวกเขาได้รับมาในการช่วยเหลือผู้คน พวกเขาสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล และสถานที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ พวกเขาสั่งสอนผู้คนให้รู้จักความดีงามและความเมตตา พวกเขาต่อสู้กับความชั่วร้ายและความยุติธรรม อาจุนใช้วัชระ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของพระอินทร์ในการต่อสู้กับอสูรและปีศาจร้ายที่คอยสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้คน เขากำจัดพวกมันไปทีละตัวทีละตัว จนกระทั่งโลกกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง ลักษมีใช้ความเฉลียวฉลาดและความเมตตาของนางในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมนางช่วยเหลือผู้คนให้พ้นจากความทุกข์ยาก นางสร้างความสามัคคีและความปรองดองในหมู่ผู้คน อาจุนและลักษมีกลายเป็นวีรบุรุษและวีรสตรีที่ผู้คนเคารพรัก พวกเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้กอบกู้โลกจากความมืดมิด เรื่องราวของพวกเขาถูกเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ผู้คนต่างจดจำเขาในฐานะผู้ที่เสียสละตนเองเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ผู้ที่นำพาความหวังและความสุขมาสู่โลก เมื่ออาจุนและลักษมีมีอายุมากขึ้น พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะเสียเยียนตัวเองจากการช่วยเหลือผู้คน พวกเขาเดินกลับไปยังหมู่บ้านอันเงียบสงบเชิงเขาหิมาลัย ที่ซึ่งพวกเขาได้พบกันครั้งแรก พวกเขาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับการทำไร่นาและการทำสมาธิ พวกเขาใช้เวลาในการไตร่ตรองถึงสิ่งที่พวกเขาได้ทำลงไป และรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างโลกให้ดีขึ้น ในบั้นปลายชีวิตอาจุนและลักษมีได้กลับคืนสู่ดินแดนแห่งเทพ พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเหล่าทวยเทพ พวกเขาได้รับการย่องว่าเป็นผู้ที่คู่ควรที่จะได้รับความเป็นอมตะ เรื่องราวของอาจุนและลักษมีเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้แต่คนธรรมดาก็สามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้หากมีความกล้าหาญความเสียสละ และความศรัทธาอย่างแรงกล้า เส้นทางแห่งขนกครุฑได้นำพาพวกเขาไปสู่การผจญภัยอันยิ่งใหญ่ และเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล และแล้วเรื่องราวแห่งปีกแห่งครุฑสู่แดนอมตะ ก็จบลงณที่นี้ เป็นนิทานที่สอนใจให้เราทุกคนได้ตระหนักถึงคุณค่าของความกล้าหาญ ความเสียสละและความศรัทธา การเดินทางของอาจุนและลักษมีเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนก้าวข้ามอุปสรรค และทำความดีเพื่อผู้อื่น เพื่อสร้างโลกให้เป็นสถานที่ที่น่าอยู่ยิ่งขึ้น ตราบใดที่เรายังคงมีจิตใจที่แน่วแน่ และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย เราก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นเดียวกับพวกเขา